การปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18 ได้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างลึกซึ้ง ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ สังคมเก่าที่เน้นเกษตรกรรม เริ่มเปลี่ยนไปเป็นสังคมที่มีการผลิตในโรงงาน ผู้คนเริ่มย้ายจากชนบทเข้าสู่เมือง เพื่อค้นหาโอกาสในการทำงานในโรงงานขนาดใหญ่ เกิดการรวมกลุ่มของแรงงาน และขบวนการแรงงานที่เสนอสิทธิและสวัสดิการ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่มีผลต่อเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลต่อโครงสร้างทางสังคมด้วย สถานภาพและบทบาทของผู้หญิงเริ่มเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้หญิงหลายคนได้เข้าสู่แรงงานในโรงงาน ขณะเดียวกัน โรงเรียนและการศึกษาเริ่มเข้าถึงได้มากขึ้น การเรียนรู้กลายเป็นสิ่งสำคัญในสังคมที่เปลี่ยนแปลง การปฏิวัติอุตสาหกรรมยังได้สร้างความแตกต่างทางการเมือง ส่งผลให้มีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยมากขึ้น การรวมกลุ่มเพื่อเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวคิดทางสังคม ในที่สุดการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้วางรากฐานให้กับสังคมใหม่ที่ซับซ้อน แนวคิดเรื่องสิทธิและความเท่าเทียมกลาย